ขอบคุณทุกคนที่มาวันนี้นะครับดีใจมาก
เขาได้ยินอยู่นะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวหน่อยสิ
อ่าฝั่งนู้นก่อนเลยจ้ะ
ครับชื่อ วี เจ นะครับ
สวัสดีครับดีดีครับจาก tia five one ครับ
สวัสดีครับ fairryfair ครับผม
สวัสดีครับโชคครับ
สวัสดีครับ เอ็น เจ ครับ
สวัสดีครับกิตครับ
สวัสดีครับพีคครับ
สวัสดีค่ะไอค่ะ
เอาเป็นไงวันนี้มาร่วมงานความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ไปบอกเข้าไปครับ
ก็ตื่นเต้นมากๆครับ ขอบคุณทางผู้จัดด้วยนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนมาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ได้รับโอกาสเชิญรางวัลกันด้วย แล้วก็มีโชว์
อ่าโชว์นี้เป็นไง ของ tia five one เป็นยังไงวันนี้
ก็
เป็นตามสไตล์เดิมครับ
ใช่ครับผมกับกิตร้องเพลงมุมไกลๆนะครับ ก็สนุกมากเต็มที่แบบม่วนๆจอยๆหน้าเวทีเลยครับ
วันนี้เราก็เห็นน้องพี่ๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยได้รับรางวัลเรามีแบบความตั้งใจแบบเอ้ยสักวันหนึ่งเราจะแบบไปบนนั้นไหม
ผม
ขำอะไร
จะเล่นมุกขอโทษเขิน
ยังไงยังไง
แค่มีชื่อแค่มีชื่อเป็นแคนดิเดตก็ดีใจแล้วครับ
อ่าใช่ถูกแค่เราได้แบบมีชื่ออยู่บนนั้นก็คือดีใจมากแล้ว
อ่า
ก็ต้องหวังไว้ก่อนนะครับ
แต่จริงๆ Love Sick ก็แบบ
มีครับ
อ่าใช่
ใช่ครับ
เอออยากขอบคุณไหมขอบคุณแฟนๆไหมที่แบบสนับสนุนพวกเราจนแบบอ่ะมีชื่อเข้าในแคนดิเดตด้วย
ก็ต้องขอบคุณทุกคนครับที่สนับสนุนพวกเรามาโดยตลอดทำให้พวกเรามีชื่อเข้าชิงในวันนี้นะครับผมแค่มีชื่อมันก็เหมือนเป็นเกินฝันแล้ว
อ่ะงั้นถามเลยล่าสุดอีเวนท์ที่เพิ่งผ่านมามีมีใครไป busking บ้างทีมไหนไปมา
มีผม
ครับผม
อ่าไหนเปลี่ยนเปลี่ยนทีมซิไหนมาซิเอออ่ะ
busking ไอ้ที่สยาม
อ๋อ
Yeah.
กิจไม่ได้ไปไง
ครับไปนครสวรรค์ครับตอนนี้
อ่ะเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
โอ้
ก็สนุกดีครับคนมาดูเยอะก็ก็ตื่นเต้นเหมือนทุกครั้งครับ แต่ว่าด้วยภาพรวมก็สนุกมากๆเลยครับแล้วก็มีน้องๆ trainee ด้วยไม่ใช่แค่พวกผม
ใช่ใช่
อ่ะวันนั้นแบบว่ามันแบบมีโชว์ยังไงบ้าง มีโชว์ของเราอย่างเดียวหรือว่ามีทั้งโชว์ของเราแล้วก็ของน้อง trainee ด้วย
ใช่ครับ มีโชว์ของพวกผมด้วยครับ แล้วก็ <laughs> ของน้อง trainee ด้วยใช่ ก็เป็น senior กับ junior ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เราเรานับว่าเราเป็น senior ได้แล้วเหรอ
ผม junior
เอาเอา
เราเรา junior ครับ
เราเป็น junior ครับเขาเป็น senior
เอาอ่าแล้วเป็นยังไงแต่ว่ามีแบบเพื่อนๆไปให้กำลังใจเห็นมีน้องไอไปให้กำลังใจด้วย
ใช่ ใช่ครับ
ไอโผล่มาด้วยใช่ครับ
อ่าเป็นยังไงไอเป็นยังไงไปดูเพื่อนๆ
เพื่อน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 พี่พี่ๆน้องๆเก่งมาก ก็ไปเชียร์ให้กำลังใจทุกคน
อืม
ครับ
อ่ะแล้วยังไงเราโชว์เราคิดว่าจะอยากจะไปอีกไหมอยากจะมีโอกาสต้องไปอีกไหม
ก็ แน่นอน
นี่ก็ไปในไปในนามของเทียมิวสิกครับใช่
ใช่ใช่
หรือว่าจริงๆเราอยากจะแบบทั้งรุ่นรุ่นต้องเรียกว่ามีรุ่นสองแล้วเนอะ trainee อะรุ่นหนึ่งรุ่นสองอยากจะแบบมีไปโชว์พร้อมกันไหม
ก็ก็ต้องรอติดตามต่อไปครับ แต่ว่าคิดว่าอาจจะมีแน่ๆแต่ว่าต้องรอดูครับใช่
เรียกได้ว่าแฟนๆต้องรอติดตามใช่ไหมอาจจะมีโอกาสได้เจอแบบเราใน Busking อีก
เพราะว่าหลังจากที่ Busking ก็น้องๆ trainee แต่ละคนก็ไม่เบาเหมือนกันครับ มีของทุกคนแน่นอนครับ
อ่ะเป็นไงพอแบบเรามีน้องๆเข้ามาในค่ายเป็นไงบ้างกิจมีน้องๆเข้ามาในค่ายแล้ว
ก็
ได้ได้ไปรับสิทธิ์เป็นรุ่นพี่ล่ะ
ก็เสริมสร้างความวุ่นวายให้แก่บริษัทครับ
สีสันสีสัน
แต่ก็ enjoy ครับ มีน้องๆมาก็เพิ่มสีสันให้กับทางค่ายค่ายครับผมก็แบบเฮฮาครับประมาณนี้ครับ
แล้วพีคเป็นไงคะ
โอ้โหก็วันนั้นไม่ได้ไปแต่ว่าก็ได้เห็นแล้วโอ้โหคนมาเยอะมากแล้วก็เห็นได้เห็นแบบน้องๆ แต่ละคนได้โชว์ฝีมือกันก็ถือว่าสุดยอดสุดยอดมาก แล้วก็หวังว่าน้องๆเนี่ยจะได้แบบมีผลงานในอนาคตอีกเยอะๆเลย
แล้วเราล่ะเราจะมีผลงานในอนาคตเมื่อไหร่
อืมรอติดมหาลัยก่อนนะเร็วๆนี้
เร็วๆนี้ เร็วๆนี้
ต้องรอติดตามกันไป
อ่าเราน้องไอซ์แล้วอยู่คนเดียวเหงาไหม
เหงาค่ะ
อ่ะ
มีใครอยากมาอยู่กับหนูไหมคะ
เอองั้นหนูหนูต้องเข้าวงการเลยลูกหนูอยากอยู่อยากมีใครมาอยู่ด้วย
ค่ะก็ก็ตอนนี้เป็นผู้หญิงคนเดียวในค่ายหนู แต่ว่าก็
เราเป็นเจเจในค่ายหรือเปล่า
ค่อนข้างไหม ต้องถามทุกคน
ไม่ค่ะ หนูเป็นเจ้งครับ
เจไทล่าเจไทล่าอีกแล้วเหรอ
ไม่หรอคุณแย่งตำแหน่งนั้นเลยเหรอ
เอ้ย ก็ไม่แน่เหมือนกัน
อ่าก็มีเจเจหลายคน ใช่
แต่เราคิดว่าเราเป็นทางไหนเราเป็นเจเจหรือเราจะเป็นแบบพี่ไอคนหล่อ
อาจอ่าอาจจะเป็นหล่อมากกว่า
ไม่ได้อยากเป็นคนเท่หรอ
แม่
แต่เวลาเราโชว์เต้นเราเอวพิ้วอยู่นะ
อ่าให้ให้ให้แบบสิทธิ์ผมยาวสุดในค่ายหน่อย
เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าอยากมีอยากมีเพื่อนด้วยเหรอ
ใช่ อยากมีเพื่อนเล่นนะคะ
อ้าวแล้วจริงไม่อยาก
อ้าวแล้วตรงนี้
อาจจะ
แล้วตรงนี้
เป็นเพื่อนผู้หญิง
อันนี้อาจจะเล่น
รุนแรงไปหน่อย
รุนแรงไปหน่อย
เอออันนี้เราต้องประกาศไหมแบบมีใครสนใจเอาไว้เป็นเพื่อนกับ
ใช่ มีใครสนใจอยากเป็นเพื่อน
ประกาศหาเพื่อน
น่ารักน่ารัก
กับหนู
กับหนูไหม
หนูอยากมีเพื่อนแบบไหนอยากมีเพื่อนเท่ๆหรืออยาก
อยากมีเพื่อนที่หวานกว่าหนูค่ะ
เออ
อ่า
ทำตรงนั้นไม่ได้คะ
ไม่ไม่มีอะไรครับ เหมือนเหมือนผมมันเลยหูเฉย
อ๋อ
นี่เอ็นเข่าหรือเปล่า
เอ้ย
เราลองถามคนข้างๆดีกว่าไหมว่าผมเรายาวเลยหรือเปล่า
เออผมยาว โอ้โหดู
ระวังผมยาวแล้วเดี๋ยวมันมัดใจนะคะ
ยาว
เอ้ย
โอ้ย
หล่อมัดขา
ผมหล่อหล่อเลยมัดคอเลยอะ
มันได้ตาย
อันนี้ได้ว่าเราอยากมีเพื่อนแบบมาเล่นกับเราแบบน่ารักน่ารัก
ใช่ เล่นเฉยๆค่ะ ไม่เกี่ยวกับ
ไม่นะ
อะไรเปิดแร่ต่าง
ขอมีเพื่อนผู้หญิงเพิ่มอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ่าแล้วทางนั้นยังไงคะ เอ็น เจ กับโชค
ครับ
ครับผม
อนาคตผลงานเราจะมีโอกาสได้เห็นไหมคะ
โอ้ย
ๆอ่า
นั่นน่ะสิครับ
นั่นน่ะสิครับ
อย่าเพิ่งตกใจ
เรื่องที่น่าตื่นเต้นเหมือนกันครับ
ใช่ครับ
อ่า
ถ้าผมได้ทราบ
หลังจากเราปล่อยแบบเพลง cover คู่ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวก็มีเพลง cover อีกครับ
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวมันก็จะมีคนร้องคู่อีกมา
ใช่ครับ
ใครใครจะร้องคู่คะ
แถวๆนี้นะครับ
หลายคนครับหลายคน
เฮ้ยเฮ้ยแถวๆนี้
แถวๆนี้นะครับ
อ๋อใช่ครับมีแถวๆนี้
พูดได้เลยเหรอ
แถวๆนี้คือใครคะ
อ๋อโอเค
แถวๆนี้ก็มีตั้งแปดคน
เดินเข้าห้องดำหรือเปล่า
อันนี้ตาแข็งเลย
ตาแข็งเลย
เดี๋ยวจะมีเพลงที่ผมร้องกับกิตต่อด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ฮะ
สักเพลงหนึ่ง
สักเพลงหนึ่งอันนี้เราเต็มใจร้องกับเขาหรือเปล่า
เฮ้ยเต็มใจ
หรอ
เพราะเราอ้าว ผมเต็มใจดูความไม่น่าเต็มใจอะก็จะปล่อยเร็วๆนี้แหละครับใช่อาจจะเป็นอีก cover song หนึ่งที่ทางค่ายเราจะปล่อยมาแล้วก็ถ้าเรื่องผลงานที่เราติดตามก็อาจจะเป็นเรื่องซีรีส์ครับเหมือนค่ายเราก็น่าจะประกาศอยู่แล้วก็ตอนนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่กำลังแบบ
รอลุ้น
อื้ออาหานักแสดงเพิ่มหรือเปล่า
เยอะแล้วนะบ้านคุณเยอะแล้วหลายคน
เยอะ
พวกพี่จำไม่หมดเลยนะเอาวีเจเรายังไงเราอยากมีแบบเพลงคู่เขาว่า
ผมผมมีไปแล้วเพลงหนึ่งครับ
ก็อยากมีไหมคะ
เพลงขี้ดิ
เขาบอกว่าคู่
อ๋อเพลงคู่ครับก็ก็ก็อยากมีครับก็ถ้าเป็นไปได้ก็มีโอกาสก็เดี๋ยวมีให้เห็นครับผม
นี่ถ้ามีโอกาส
ถ้าเป็นไปได้นะครับ
ร้องสี่คน
ฮะ
เพลงคู่ร้องสี่คน
เพลงเพลงคู่ร้องสี่คนใช่ไหม
ฮะ
ฮะ
คู่แบบไหน
คู่สองคนดิ
สอง
สองคู่หรอครับ
อ๋ออ่ะงั้นถ้าคุณอยากมีคุณอยากร้องกับใครในค่ายอยากร้องคู่กับใครในค่าย
ทำไทย
ทำไทยไม่ทำไทยไม่อยู่เขาไม่อยู่กับพี่ตอนไหนอ่ะโทษที
เออดีๆกันครับดีๆแล้ว
คู่คู่สี่
ถามเขาหรือยังว่าเขาอยากร้องกับเราไหม
เออ
เออถามยัง
ไม่ถามแล้วไม่ถามอะไรอย่างเงี้ยไม่แต่ว่าจริงๆมีไปแล้วเป็นเพลงสามคนครับเป็นผมผมดีๆแล้วก็แฟร์
ใช่
แต่เราชอบอยู่สามเราชอบร้องสามคน
ใช่ครับใช่อยู่อยู่ด้วยกันบ่อยครับ
พี่กิตมีแบบมีอะไรคะใครอยากหน้าใหญ่เลย
มาปากครับอยากให้น้องขึ้นมาเฉย
แล้วเราอยากร้องเพลงคู่ไหม
ผมอยากร้องเพลงคู่กับไทม์ไทย ไม่เกี่ยวเลยก็ร้องเพลงคู่ก็ enjoy กับเพื่อนๆได้อยู่แล้วครับผมว่าสนุกดีใช่ครับผมร้องกับเพื่อน
ๆแล้ววันนี้มีคนก็ถามว่ามาคนเดียวเหงาไหมคะ
ใครเหรอครับ
มาคนเดียวเหงาไหมคะ
อ๋อ
ก็ก็เหงาเหงาใจอยู่ครับแต่ว่าไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรแบบอีกคนนึงติดธุระนิดหน่อย
ใครคะ
ใครอ่ะ
เออ
ทำไมรู้อ่ะคุณมีตั้งหลายคนทำไมคุณตอบตรงคนใด
พวกเราล่ะครับ
ความหมายคือแบบว่าถามว่าผมมาคนเดียวไงไหมก็เนี่ยมีตั้งหลายคนแต่แบบ
ไม่แต่คุณพูดเลยนะว่าคุณมาคนเดียวที่คุณไม่ได้มองเห็นเพื่อนคุณเลยนะคุณดู
จริงเศร้าอันนี้เศร้า
ก็คือไม่ได้นั่ง บี ที เอส กลับด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่เห็นหัวกันเลย
นี่คุณไม่สนิทกับตรงนี้เลยเหรอคะ
สนิทครับแต่สนิทที่สุดมีสนิทที่สุดคนนึงใช่
น้อยใจ
ติดธุระติดธุระ
ยังไงไอยังไงคะ
เขาล็อกมงไงคะล็อกมาตั้งนานแล้วด้วย
ประมาณนี้เลย
เนื้อประมาณนี้เลย
ใช่
เข้าใจแล้วผมไม่ได้นั่งบีกลับกับเขาไง
ใช่เขาก็เขามีเพื่อนที่เขานั่งบีกลับด้วยกัน
ไม่แต่เขานั่งบีกลับด้วยกัน
คือ support กันดีไง
support กันนะคอยช่วยกันเนาะน่ารักน่ารัก
หมายถึงอะไรน่ารัก
คู่คู่นั้น
อ๋อ
อ่ะอ่ะเรียกได้ว่าเดี๋ยวเรานี้เราจะได้เห็นผลงานจากแบบน้องๆจาก TIA ใช่ไหมให้ฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจใครเป็นตัวแทนหน่อยสิ
ใช่ไหม
นะไปประธาน
หมายถึงแฟน
อ๋อครับผมก็ ฝากติดตามผลงานต่อๆไปของค่ายทั้ง TIA ไฟว์ วัน แล้วก็ TIA Music ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านซีรีส์หรือว่าเพลงก็อยากให้แฟนๆทุกคนรอติดตามนะครับ แล้วก็ทางคอนเทนต์ใน YouTube ก็จะมีปล่อยออกมาเรื่อยๆนะครับ ในทุกเดือนก็จะมีหลากหลายรายการ ก็ใครที่ยังไม่เคยดูก็อยากฝากให้ไปย้อนดูนะครับผมเป็นรายการที่พวกเราตั้งใจกันทำกันมากๆเลยนะครับผมล่าสุดก็มีที่ Outing นะครับอยากให้ทุกคนไปดูเพราะว่าสนุกมากๆเลยครับก็ฝากด้วยนะครับผม
อาจจะมีใครฝากถึงน้องๆ trainee ไหม ฝากดีอย่างนี้เลย
ครับผมก็ฝากน้องๆ trainee ด้วยนะครับ ที่เข้ามาใหม่ตอนนี้ก็กำลังรวบรวมสมาธิกันควบคุมน้องอยู่ ไม่ใช่ รวบรวมสมาชิกกันแบบให้เข้าขากันนะครับดีใช่เพราะตอนนี้เหมือนแบบน้องหลายคนก็เข้ามาใหม่แล้วอายุก็น้อยด้วยอย่างนี้ก็อาจจะเป็นช่วงที่เรากำลังปรับตัวให้เข้ากันนะครับใครๆก็ เออไงดีแฟนคลับทุกคนนะครับ ใครที่มาติดตามใหม่ๆก็ฝากเอ็นดูน้องด้วยครับอืม
ครับครับ
ครับ